ครั้งนี้บอกเลยนะจะเป็นครั้งเดียวแล้วจริงๆกับงานธุรกิจออนไลน์ หลายๆ คนจะมองว่าธุรกิจออนไลน์ทำเท่าไหร่ก็ไม่ประสบความสำเร็จทักทีนะคะ บอกเลยค่ะว่าวันนี้เรามีธุรกิจออนไลน์ดีๆนะคะ อย่างสยามซีเล็คชั่นนะคะวันนี้เรามีโทรศัพท์แค่เครื่องเดียวนะคะ ก็สามารถมีรายรับได้ง่าย ๆ จาก Selection นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนวัยไหน หรืออยู่บนพื้นที่ไหนของประเทศไทยนะคะ หรือแม้กระทั่งคนที่เป็นคนสปปลาวนะคะ ก็สามารถมีรายรับจาก Selection ได้วันนี้เดี๋ยวเรามาสอบถามเขานะคะว่าวันนี้คนสปปลาวจริงๆอ่ะเขาทำงานยากไหมกับธุรกิจ Selection วันนี้นะคะ เดี๋ยวรอดูได้เลยค่ะอ่ะตอนนี้เราอยู่กับพี่เขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาถามกันว่าวันนี้การทำงานแบบออนไลน์นะคะ ของคนสปปลาววันนี้ทำยากไหมนะคะ เดี๋ยวเราฟังได้เลยค่ะ
สำหรับคนสปปลาวนะคะ ก็ไม่ได้ยาก เดี๋ยวจะอธิบายเป็นภาษาลาวก็ได้นะคะอ่ะสำหรับคนลาวเฮาเนาะเฮาจะอยู่ไสเฮาก็สามารถเฮ็ดได้คือกันเนาะธุรกิจตัวนี้ เพราะว่าเฮาเฮ็ดผ่านสื่อช่องทางโซเชียลต่างๆ ผ่าน Facebook TikTok งานนี้เฮ็ดง่ายๆเนาะเฮาเฮ็ดบ่เป็นเพิ่นก็มีระบบสอนให้บ่มีงานหยังยากเลย ขอเพียงแต่เฮามีใจ อยากศึกษาเรียนรู้ในระบบของบริษัท Selection เพิ่นเนาะงานนี้เฮ็ดบ่ยาก
เห็นไหมคะ บอกเลยค่ะว่า Selection งานออนไลน์ของเรานะคะ ไม่มีอะไรยากเลยค่ะ วันนี้แค่ทุกคนพร้อมที่จะเรียนรู้และไปกับพวกเรานะคะ ดูเห็นไหมคะ ด้านหลังของเรานะคะก็คือผู้บริหารของเรานะคะที่บอกเลยค่ะว่าเป็นมหาเศรษฐีนะคะแสนล้านบอกเลยค่ะว่าวันนี้การที่จะประสบความสำเร็จกับธุรกิจออนไลน์นะคะ เราต้องดูใน part ของผู้บริหารเป็นหลักนะคะ ท่านไม่ใช่แค่สวยนะคะ แต่ท่านเป็นคนหนึ่งที่รวยแล้วเก่งมากๆค่ะ วันนี้อยากประสบความสำเร็จไปพร้อมๆกันต้อง Selection เท่านั้นนะคะ